ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สามวันเกิด ดวงดี มีรายได้ตลอด เช็คดวงสามวันเกิด หมอไก่พาทินี เผยมีเกณฑ์ดี มีรายได้เข้าตลอด เช็คดวงสามวันเกิด หมอไก่พาทินี เผยเกณฑ์ดี ทั้งการงานมีโปรเจกต์โครงการใหม่ๆ การเงินดี มีรายได้เข้ามา แต่ควรวางแผนชีวิตหน่อยจะได้ไม่ลำบาก ส่วนจะเป็นวันเกิดของใครกันบ้างนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะหนึ่ง คนเกิดวันพุธ การงานมีเกณฑ์เกิดสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า เช่น ได้เจอสังคมคนใหม่ๆ การทำโปรเจกต์ใหม่ เป็นต้น การเงินรายจ่ายค่อนข้างมาก ทางที่ดีควรวางแผนการเงินไว้จะปลอดภัยที่สุด ความรัก คนมีคู่ รู้สึกรำคาญใจ เพราะคนรักจุกจิก คนโสดยังต้องโสดต่อไปค่ะสอง คนเกิดวันศุกร์ การงานสิ่งที่คุณรับผิดชอบสำเร็จราบรื่นดี แต่อาจจะหนักใจเรื่องเพื่อนร่วมงาน การเงินราบรื่นดีเพราะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ความรัก คนมีคู่ มีเหตุให้คนและคนรักประทะคารมกันค่ะ คนโสด แม้ว่าจะอยากมีคู่ แต่ดวงชะตายังไม่เอื้ออำนวยให้พบรักแท้สาม คนเกิดวันเสาร์ การงานอุปสรรคกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น การเงินควรสำรองเงินไว้บ้าง เพราะดวงมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายแบบหนักหน่วงมาก ความรัก คนมีคู่ยังรักกันแน่นแฟ้นกลมเกลียว คนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่ถือว่าเป็นพรหมลิขิต ชะตาจะพัดเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ